สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision หนองคายคุมเข้มคนเดินทางเข้าออกสกัดโควิดสายพันธุ์ใหม่ เจ้าหน้าที่ประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศสะพานมิตรภาพหนองคายคุมเข้มคนขับรถบรรทุกสินค้าที่กลับจากประเทศลาวเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนแม้ยังไม่พบการระบาดในประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็ต้องเฝ้าระวังขั้นสูงสุดครับโดยเจ้าหน้าที่ประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศสภามิตรภาพ 1 หนองคายกรมควบคุมโรคสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 8 จังหวัดอุดรธานีได้ทำการตรวจสอบคนขับรถบรรทุกขนสินค้าที่เดินทางเข้าประเทศหลังจากการนำสินค้าผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 อำเภอหนองคายไปยังนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวโดยทุกคันจะต้องได้รับการตรวจโรคตามมาตรการป้องกันและก็ควบคุมโรคโควิด -19 ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับได้มีการเข้มงวดตรวจสอบอย่างต่อเนื่องแต่ในช่วงนี้ครับหลังจากที่มีการตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนทำให้ต้องเพิ่มความเข้มงวดตรวจผู้ที่เดินทางเข้าออกประเทศยิ่งกว่าเดิมครับซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดหนองคายสถานการณ์ดีขึ้นครับแม้ว่าจะมีผู้ตรวจพบเชื้อทุกวันแต่ก็เป็นยอดไม่เกินหลัก10คนครับในขณะที่ประเทศลาวครับก็มีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ภายในประเทศมียอดผู้เสียชีวิตสะสมแล้วก็ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับแต่ก็ยังไม่พบการระบาดของสายพันธุ์ใหม่โอไมครอน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันี แน่เด้อ